ประวัติสโมสรฟุตบอล Sunderland Sunderland เป็นหนึ่งในสโมสรเก่าแก่ และประสบความสำเร็จในช่วงยุคแรก ๆ ของฟุตบอลอังกฤษ มีชื่อเล่นว่า The Black Cats และเป็นคู่ปรับตลอดกาลของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในศึกดาร์บี้แมตช์แห่งไทน์และแวร์ไทน์แวร์ดาร์บี้ ยุคก่อตั้งและความรุ่งโรจน์ ยุคแรก คศ 1879 ถึง 1939 ก่อตั้ง สโมสร ก่อตั้งขึ้นในปีคศ 1879 โดยเจมส์ อาลัน ครูในโรงเรียนแห่งหนึ่งในท้องถิ่น โดยมีชื่อเดิมว่า Sunderland and District Teachers Association ก่อนจะเปลี่ยนเป็น Sunderland AFC ในปีถัดมา เมื่ออนุญาตให้บุคคลทั่วไปเข้าร่วมได้ เข้าร่วมฟุตบอลลีก Sunderland เข้าร่วมฟุตบอลลีก ในฤดูกาล 1890-91 และประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว Team of All Talents ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 Sunderland ถูกยกย่องว่าเป็น Team of All Talents ทีมที่มีพรสวรรค์ทุกตำแหน่ง แชมป์ลีกสูงสุด สโมสรคว้าแชมป์ดิวิชั่น1ลีกสูงสุดเดิม ได้ถึง 6 สมัย ได้แก่ 1891 ถึง 92 1892 ถึง 93 1894 ถึง 95 คว้าแชมป์ 3 ครั้งใน 4 ฤดูกาล 1901 ถึง 02 1912 ถึง 13 1935 ถึง 36 แชมป์ FA คัพครั้งแรกในปี 1937 สนามเหย้าในตำนาน โรเกอร์พาร์ค โรเกอร์พาร์ค เป็นสนามเหย้าของสโมสรตั้งแต่ปี 1898 จนถึงปี 1997 Stadium of Light Stadium of Light ย้ายมาใช้สนามใหม่ในปี 1997 จนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นหนึ่งในสนามที่มีความจุใหญ่ที่สุดในอังกฤษ ยุคหลังสงครามและการขึ้นลง คศ 1958 ปัจจุบัน ตกชั้นครั้งแรก สโมสร ตกชั้นจากลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกในปี 1958 หลังจากเล่นอยู่ในลีกสูงสุดมาอย่างยาวนาน ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ คว้าแชมป์ FA คัพสมัยที่ 2 ในปี 1973 ด้วยการเอาชนะลีดยูไนเต็ด ซึ่งเป็นสโมสรจากดิวิชั่น 2 ที่เอาชนะทีมจากดิวิชั่น 1 ในรอบชิงชนะเลิศ เป็นหนึ่งในชัยชนะครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร ตกต่ำถึงลีกวันในช่วงปี 2017 ถึง 2018 สโมสร ตกชั้นติดต่อกันถึง 2 ครั้ง จากพรีเมียร์ลีกสู่แชมเปี้ยนชิพและสู่ลีกวันซึ่งเป็นระดับที่ 3 ซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร กลับสู่แชมเปี้ยนชิพ Sunderland สามารถเลื่อนชั้นกลับสู่ EFL Championship EFL Championship ได้สำเร็จในปี 2022 ผ่านการเพลย์ออฟ และล่าสุดในฤดูกาล 2024-25 ก็สามารถเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ เกียรติประวัติหลัก รายการ จำนวน ปีที่ได้รับแชมป์ลีกสูงสุด First Division 6 1892 1893 1895 1902 1913 1936 FA คัพ FA คัพ 2 1937 1973 แชมป์ลีกรอง Second Tier 5 1976 1996 1999 2005 2007 FA Charity Shield FA Charity Shield 1 1936 Sunderland เป็นสโมสรที่มีประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ และมีฐานแฟนบอลที่เหนียวแน่นมาก ซึ่งเรื่องราวการต่อสู้ดิ้นรนของสโมสรในช่วงตกต่ำ ได้ถูกนำไปสร้างเป็นสารคดีชื่อดังทาง Netflix คือ Sunderland Till I Die อีกด้วย แน่นอนครับ สโมสร Sunderland มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า100 ปี จึงมีนักเตะระดับตำนานที่สร้างชื่อเสียงในแต่ละยุคสมัย ผมขอแบ่งนักเตะคนสำคัญตามยุคหลักๆ ดังนี้ครับ ยุคทองและชัยชนะยุคก่อนสงครามโลก คศ 1940 เป็นยุคที่ Sunderland ประสบความสำเร็จอย่างสูงในลีกสูงสุด บิลลี่ฮอคกองหน้าคนสำคัญในช่วงยุคก่อตั้ง และคว้าแชมป์ลีก 3 สมัยในช่วงปี 1890S เป็นหนึ่งในดาวซัลโวคนแรกๆของสโมสร บ๊อบมิดเดิลตัน กองหน้าผู้สร้างสถิติยิง ประตูอันน่าทึ่งในยุค 1900S บ๊อบกอส บ๊อบเกอร์นี่ กองหน้าตัวเป้าในช่วงยุค 1930S เป็นผู้เล่นคนสำคัญที่ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 6 1936 และ FA คัพ 1937 เขายิงประตูได้มากมาย และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสโมสร ยุคแห่งชัยชนะ FA คัพ คศ 1970S เป็นยุคที่ Sunderland สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ FA คัพทั้งที่เป็นทีมจากดิวิชั่น 2 บ๊อบสต็อกโค บ๊อบสโตกู แม้จะเป็นผู้จัดการทีม แต่ก็เป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดในยุคนี้ ผู้ที่นำทีมชุดดิวิชั่น 2 โค่นทีมใหญ่ในดิวิชั่น 1 และคว้าแชมป์ FA คัพ 1973 จิมมอนโกเมอรี จิมมอนโกเมอรี ผู้รักษาประตูตำนาน ผู้เซฟลูกยิง มหัศจรรย์หลายครั้ง ในรอบชิงชนะเลิศ FA คัพ 1973 ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จครั้งนั้น เอียน พอตเตอร์ฟิลด์ เอียน พอตเตอร์ฟิลด์ กองกลางผู้ยิงประตูชัยในนัดชิงชนะเลิศ FA คัพ 1973 เป็นประตูเดียวในเกมนั้น และเป็นฮีโร่ของเมือง ยุคพรีเมียร์ลีก คศ 1990 S ลบ2010 S เป็นยุคที่สโมสรขึ้นขึ้นลงลงระหว่างลีกสูงสุดและลีกรอง แต่ก็มีนักเตะที่โดดเด่นมาก เควิน ฟิลลิปส์ เควิน ฟิลลิปส์ กองหน้าระดับตำนาน และเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของ Sunderland ในยุคพรีเมียร์ลีก ในฤดูกาล 1999 ถึง 2000 เขายิงได้ 30 ประตู และเป็นคนอังกฤษคนเดียวที่เคยคว้ารางวัล รองเท้าทองคำยุโรป European Golden Shoe ไอลิโดกิลเลน เนออลควิน กองหน้าตัวใหญ่คู่หูในตำนานของเควิน ฟิลลิปส์ เป็นที่รักของแฟนบอลจากความทุ่มเท และการเป็นผู้นำ ลีแคทเทอร์โม ลีแคทเทอร์โม กองกลางตัวรับที่เล่นด้วยความทุ่มเท และแข็งแกร่ง เป็นสัญลักษณ์ของทีมในยุคที่ต้องดิ้นรนในพรีเมียร์ลีก จอร์แดน เฮนเดอร์สัน จอร์แดน เฮนเดอร์สัน กองกลางเป็นนักเตะที่มาจากศูนย์ฝึกเยาวชนของสโมสร ก่อนจะกลายเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลและทีมชาติอังกฤษในภายหลัง เจอร์เมน เดโฟ เจอร์เมน ดิโฟ กองหน้าที่กลับมาช่วยทีมในยุคตกต่ำและทำประตูสำคัญมากมาย ในช่วงที่ทีมต้องหนีตกชั้น แม้จะอายุมากแล้ว แต่ยังเป็นขวัญใจแฟนบอลจากทัศนคติและประตูที่ช่วยทีมไว้ ยุคลีกวันสู่แชมเปี้ยนชิพ คศ 2018 ปัจจุบัน เป็นยุคที่ทีมต้องสร้างตัวขึ้นใหม่จากลีกระดับ 3 ลีกวัน ลุคโอเนียน ลุคโอเนียน ผู้เล่นสารพัดประโยชน์ที่เล่นได้ทั้งกองหลังและกองกลาง เป็นผู้นำและผู้เล่นที่ทุ่มเทที่สุดคนหนึ่ง ในช่วงที่ทีมอยู่ในลีกวัน จนเลื่อนชั้นกลับมาแชมเปี้ยนชิพ เป็นที่รักของแฟนบอล แดเนียล บัลลาด แดเนียล บัลลาด กองหลังตัวหลัก และเป็นผู้นำในแนวรับของทีม แอนโทนี แพตเตอร์สัน แอนโทนี แพตเตอร์สัน ผู้รักษาประตูที่มาจากอะคาเดมี่ของสโมสร และกลายเป็นตัวหลักของทีมในยุคปัจจุบัน นักเตะเหล่านี้คือผู้ที่สร้างชื่อ และเป็นส่วนสำคัญของเรื่องราวสโมสร Sunderland ในแต่ละช่วงเวลาครับ